สวัสดีพี่นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะ เช้านี้นะคะก็อยู่กับบรรยากาศที่บ้านเรา เสียงนกเสียงกานะ <coughs> เต็มไปหมดเลย ข้าวก็เริ่มสุก ถนนหนทางก็เข้ามาไม่ได้ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ หมอกทางภูหลวง จนไม่เห็นภูเขาเลยนะ เมื่อคืนอากาศเย็นนะ ลมหนาวมาจริงๆนะ มีข้าวไร่นะคะพี่น้อง เม็ดแดงๆลายๆ ก็พ่อมาต่อยก็ไป ส่องเขียดนะเมื่อคืน แต่ไม่รู้เราจะทำกินเช้านี้หรือเย็นดีนะ ก็ต้องรอดูก่อนนะ พ่อมาต่อยยังไม่ตื่นเนาะกลับมาประมาณสี่ทุ่มมั้งเนาะ นี่หน้าบ้านนะคะ ถนนหนทางก็ยังเละตุ้มเป๊ะเหมือนเดิม ไม่สามารถที่จะนำรถปิกอัพเข้ามาได้นะคะ เช้านี้กับบรรยากาศ เย็นๆนะคะ มารอสัมผัสความหนาวนะคะ ที่กกตูมด้วยกันเนาะ ขนาดฝนไม่ตกหลายวันแล้วนะพี่น้อง ทางยังเละขนาดนี้ กลุ้มใจสุดๆนะคะ จะใช้รถเกี่ยวข้าวก็ไม่รู้ว่า รถจะเข้ามาได้ไหม พอเกี่ยวเสร็จรถนวดข้าวก็จะเข้ามาได้อีกหรือเปล่า เราจะทำยังไงดี ข้าวก็เริ่มสุก ข้าวนาก็เป็นโคลน คงจะเกี่ยว ใช้รถ เกี่ยวหรืออย่างไรนะคะ ถ้าใช้เคียวเกี่ยวข้าวใช้คนเนาะก็คงจะลำบากกับ การหาที่วางนะคะ จะทำยังไงดี มาพบกันใหม่คลิปนี้สั้นๆ สวัสดีค่ะ